สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวเช้าด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นอาหารอีสานล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมีต้มแซ่บเครื่องในนะคะ แล้วก็จะมีก้อยหมูดิบนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานดิบนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะลาบหมูสุกนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ กับวันที่ฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะคะนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ FC ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก้อยนะคะของทัดดาวนะคะ ก้อยดิบนะคะ ก็จะใส่ไส้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสะระแหน่มีอะไรด้วยนะคะ หรือว่าทางฝั่งสปป.ลาวเขาจะเรียกผักเสริมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะนะคะ ต้มแซ่บยั่วๆค่ะ กินข้าวเช้ากับคุณแม่เลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ดูทีวีแล้วนะคะ ไม่รู้จะกินข้าวหรือว่าจะดูทีวีนะคะนี่ค่ะ ซดต้มแซ่บแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บเครื่องในนะคะ ก็จะมีไส้มีพวกปอดมีพวกอะไรนะคะ ก่อนที่ทำนะคะ วันนี้มันก็ฝนตกนะคะทัดดาวก็ไม่ได้ออกไปหาเครื่องหาอะไรนะคะ ก็จะมีแค่ผักชีมีหอมมีผักใบเลื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่มะขามแล้วก็ข่านะคะ พวกที่หาได้ตามรอบๆบ้านนะคะเนี่ยค่ะก่อนทำนะคะทัดดาวก็จะล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ แล้วก็เอามาต้มนะคะ ต้มจนแบบว่าเขาไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาต้มน้ำที่ปรุงที่เราจะกินนะคะ เราต้องต้มน้ำทิ้งก่อนประมาณสัก2น้ำนะคะ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ต้มน้ำทิ้งประมาณ2น้ำนะคะ น้ำ3แล้วค่อยต้มน้ำเพื่อปรุงเครื่อง แล้วก็ใส่พวกกับวัตถุดิบอะไรของเราที่เราเตรียมไว้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ กับข้าวเช้านะคะ แล้วก็มีลาบสุกนะคะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าอยากกินลาบสุกนะคะทัดดาวก็เลยลาบให้กินนะคะ ก็ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ ก็เลยเป็นแบบว่าสีจางๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ แล้วก็ของทัดดาวก็จะเป็นก้อยหมูดิบนะคะเนี่ยค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
ฮะ
อันนี้เหมือนเปรี้ยว
อันไหน
ใส่ผงชูรสไปเนี่ย
ใส่
เปรี้ยว
ก็มะขามมันเยอะ มันก็เลยเป็นสีนั้นไงมะขามเก่า
อันนี้อร่อย
อันไหน ก็กินคำโตๆเลยนะคะ ก็ลาบให้กินแล้วนะคะบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ละวันนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ก็ทำกับข้าวเช้า แล้วก็นั่งกินกับคุณแม่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะคะแม่ก็จะนั่งดูทีวีอะไรของแกไปนะคะละครข่าวอะไรก็ไปเรื่อยนะคะบรรยากาศนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ FC ค่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องทัดดาวอินดี้นะคะเดี๋ยวค่อยพบเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะคุณแม่กินข้าวอร่อยเลยค่ะมากินด้วยกันค่ะค่ะกับข้าวเช้าไปแล้วค่ะ